เมื่อสาวสวยคนหนึ่งชอบทำตัวยั่วยวนผู้ชายทุกคนที่ผ่านเข้ามาจนทำให้แฟนหนุ่มที่เธอรักมากๆทนไม่ไหวและวางแผนแก้แค้นโดยที่ตัวของเธอเองก็คาดไม่ถึง ก่อนที่จะไปรับชมการสปอยในวันนี้แอดจะมาขอแนะนำกับ YouTube Premium แค่เดือนละ ห้าสิบห้า บาทเพียงเท่านั้น และสำหรับเพื่อนๆที่สมัครใหม่ในวันนี้ เพียงบอกว่ามาจากช่องสปอยแมนรับฟรีไปเลยอีก สิบห้า วัน สามารถใช้อีเมลของตัวเองได้ หรือจะโหลดคลิปเก็บเอาไว้ดูวันหลังก็ไม่ว่ากัน สมัครง่ายๆ เพียงแค่แอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ @svhouse
สปอยแมน
สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมน วันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังสั้นที่มีชื่อว่า bigcat และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่ชายหนุ่มเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างติงกับสาวคนรักของเขาอย่างหยุนฮุยที่ชีวิตของทั้งสองนั้นดูไม่น่าที่จะมาบรรจบกันได้เลยเพราะหยุนฮุยนั้นรักอิสระและหน้าตาดีเธอมักจะแต่งตัวยั่วชายหนุ่มที่เข้ามากินก๋วยเตี๋ยวเป็นประจำส่วนติงก็เป็นชายหนุ่มที่มักจะมีพฤติกรรมแปลกๆเขาเป็นคนเงียบๆที่มองยังไงก็ดูสุดแสนจะเป็นคนน่าเบื่อแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เหมือนผู้ชายทั่วไปก็คือเมื่อไหร่ที่เขาเห็นคนรักของเขายั่วยวนผู้ชายคนอื่นเขากลับไม่เคยโกรธเธอแถมยังให้เงินเธอไปซื้อของที่เธอต้องการอีกต่างหากเขารู้ดีว่านี้อาจจะเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยหยุดพฤติกรรมนี้ของเธอได้แต่มันก็ทำได้แค่ในตอนนั้นเพราะพอเธอใช้เงินจนหมดเธอก็จะกลับมาทำนิสัยเหมือนเดิมอีก วันหนึ่งในขณะที่เธอมาเดินตลาดอยู่กับติงเธอก็ได้บังเอิญไปเจอเข้ากับคนขายเนื้อที่ติงยืนซื้ออยู่เขาช่างเป็นเด็กหนุ่มที่หน้าตาดีที่ยุนฮุยเห็นแล้วรู้สึกเร้าใจแต่ติงที่มองอยู่เขาก็กลับไม่ได้พูดว่าอะไรเธอเลยสักนิดที่เธอเอ่ยปากชมผู้ชายคนอื่นต่อหน้าเขาแถมเธอยังสัมผัสร่างของคนขายเนื้อโดยที่ไม่ได้เกรงใจเขาอีกต่างหากติงรู้ดีว่ายุนฮุยเป็นคนมีความต้องการอย่างมากและเธอมีนิสัยที่ชอบข่มเขาเป็นพิเศษแต่เขาก็ยังคงรักและหลงไหลในร่างกายของเธอเสมอมา ในคืนนั้นเขาได้เข้าไปสัมผัสร่างกายของเธอที่นอนเล่นอยู่แต่ยุนฮุยกลับเบี่ยงตัวออกและแสดงความไม่พอใจใส่ติงที่เข้ามาวุ่นวายกับเธอจนทำให้เขาต้องล้มเลิกไปและเดินกลับไปนอนที่เตียงของเขาในทันที หลายวันต่อมาในขณะที่ทีวีกำลังรายงานพฤติกรรมของเสือตัวหนึ่งในสวนสัตว์หยุนฮุยก็กลับใช้เวลาในตอนนั้นพูดคุยกับลูกค้าที่เข้ามาอย่างที่เธอชอบทำเป็นประจำถึงได้รู้ว่าหนุ่มหล่อคนนี้เขานั้นมีอาชีพเป็นเทรนเนอร์ที่กำลังชื่นชมร่างกายของเธอนั้นอย่างออกหน้าออกตาจนทำให้ติงที่เห็นแบบนั้นต้องรีบเข้าไปขัดทั้งสองคนให้แยกจากกันแต่มันก็กลับไม่เป็นผล ในคืนนั้นหยุนฮุยที่ออกไปเที่ยวกลางคืนจนเมาไม้กลับมาก็ได้เข้ามาต่อว่าตัวของติงเขาอย่างรุนแรงเนื่องจากเธอนั้นยังไม่อยากกลับแต่ที่ต้องกลับก็เพราะตัวของติงโทรจี้เป็นร้อยๆสายเพื่อให้เธอรีบกลับมาส่วนติงก็ทำได้เพียงแค่กอดร่างกายของเธอที่หลับไปแล้วโดยที่ตัวของเขากลับไม่ได้รู้สึกโกรธเธอหรือรักเธอน้อยลงเลย จากนั้นในวันต่อมาในขณะที่ติงกลับมาจากไปซื้อของที่ตลาดเขาก็กลับเจอว่าหยุนฮุยแอบพาเทรนเนอร์หนุ่มคนนั้นมาบะบะกันที่บ้าน เสียงของหยุนฮุยที่ดังขึ้นอย่างไม่รู้สึกผิดว่าจะทำยังไงดีเพราะในตอนนี้สามีของฉันกลับมาบ้านแล้ว ติงที่ได้ยินอย่างนั้นเขากลับรีบทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นในทันทีและนั่งกินแตงโมทั้งน้ำตาก่อนที่ชายชูจะรีบเดินหนีติงออกจากบ้านไปด้วยความร้อนใจส่วนยุนฮุยที่เห็นติงก็ไม่ได้ตกใจอะไรแถมเธอยังมีสีหน้าสะใจและหัวเราะใส่ติงออกมาอย่างไม่ได้รู้สึกผิดเลย จากนั้นในวันต่อมาสิ่งเดียวที่ช่วยเยียวยาจิตใจของติงได้ก็คือการได้มาสวนสัตว์ที่เขามักจะแวะมาเป็นประจำ เขาจะชอบเฝ้ามองไปที่กรงเสือตัวหนึ่งและสังเกตพฤติกรรมของมันซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าเขาจะทำแบบนี้ไปทำไม เมื่อเขากลับมาถึงบ้านยุนฮุยที่นั่งรอเขาอยู่เธอก็เกิดรู้สึกไม่พอใจติงขึ้นมาที่เขาทิ้งเธอให้อยู่บ้านเพียงคนเดียวก่อนที่เธอจะลุกขึ้นมาทำร้ายเขาและสั่งให้เขาลงไปคุกเข่าที่พื้นทำตัวเป็นกุ้ง ล็อบสเตอร์ ซึ่งติงก็ยอมทำตามก่อนที่ยุนฮุยจะลงมากระซิบข้างๆหูของเขาว่าถ้าฉันจะไปบาบากับผู้ชายทุกคนในเมืองแล้วมันจะทำไมคำพูดและน้ำเสียงที่เปล่งออกมามันไม่ได้แสดงถึงความรักและความรู้สึกผิดต่อติงเลยสักนิด ยิ่งยุนฮุยได้เห็นติงทำตัวแบบนี้เธอยิ่งรู้สึกขยะแขยงและอยากจะอ้วกกับพฤติกรรมของติงเข้าไปทุกที ยุนฮุยนั้นรู้ดีว่าจิตใจลึกๆของติงไม่ได้ใจดีอย่างที่แสดงออกมาเธอคิดว่าเขานั้นดุร้ายและมีความคิดที่จะเป็นเหมือนเสือพฤติกรรมที่เขาลอกเลียนแบบอยู่นั้นยิ่งทำให้ยุนฮุยที่ทำตัวข่มติงอยู่เริ่มรู้สึกไม่ค่อยชอบใจภาพที่ติงใฝ่ฝันมาตลอดคือการกล้าที่จะลุกขึ้นมาข่มขู่ยุนฮุยเหมือนที่เธอทำกับเขาบ้างแต่เมื่อไหร่ที่เธอทำแบบนั้นติงก็กลับต้องหงอและไม่กล้าไปทุกที จนในวันหนึ่งติงจึงเลือกที่จะซื้อบริการผู้หญิงนวดมาเขาจ่ายเงินให้เธออย่างง่ายดายเพื่อให้เธอนั้นยอมทำตามที่เขาบอกทุกอย่างและนั่นมันก็ได้ทำให้หญิงสาวที่เห็นว่าแท้จริงแล้วนกเขาของติงไม่ขันเธอเลยบอกจะให้ยาปลุกนกเอี้ยงกับเขาแต่ติงที่ได้ยินแบบนั้นเกิดรู้สึกโกรธหญิงสาวตรงหน้าเป็นอย่างมากที่มาพูดดูถูกเขาและทำให้เขารู้สึกเหมือนที่เคยเจอกับหยุนฮุยนั่นทำให้หญิงสาวที่ได้เจอแบบนั้นกลับไม่ได้กลัวเขาเลยเพราะกระทำร้ายติงจนล้มนอนไปในทันทีก่อนจะรีบวิ่งหนีออกมา เมื่อกลับมาถึงบ้านหยุนฮุยที่เห็นท่าทางแปลกๆของติงเธอจึงเข้าไปถามกับติงว่าแกไปทำอะไรไม่ดีมาหรือเปล่าก่อนที่เธอจะใช้ท่าทางของเธอข่มให้ติงกลัวเพื่อขอเงินทั้งหมดที่เขามี จากนั้นในวันต่อมาติงที่เริ่มหมดความอดทนหลังจากที่เห็นยุนฮุยออกไปกินข้าวกับชายชู้ของเธอเขารู้ดีว่ามันคงไม่ได้จบที่กินข้าวกันแน่นอนเขาจึงเข้าไปเตรียมการอะไรบางอย่างก่อนจะหยิบเนื้อขนาดใหญ่ที่เขาซื้อมานำไปที่กรงเสือทางด้านหลังและโยนมันทิ้งเอาไว้ตรงนั้นอย่างมีแผนแถมยังตัดกุญแจที่ล็อกกรงเสือเอาไว้อีกด้วยเพราะเขานั้นรู้อีกอย่างว่าเธอกำลังจะชวนชายชู้มาเที่ยวที่สวนสัตว์แห่งนี้ เมื่อยุนฮุยปรากฏตัวขึ้นกับชายชู้ของเธอและด้วยความที่ยุนฮุยเธอชอบเสือตัวนี้เป็นอย่างมากเธอจึงลากแขนชายชู้ของเธอให้ตามเธอมายังด้านหลังก่อนจะพากันลักลอบเปิดเข้าไปในห้องของเจ้าหน้าที่เทรนเนอร์หนุ่มนั้นคิดว่าเธอจะชวนเขามาทำเรื่องอย่างว่ากันจึงเข้าไปซุกไซร่างกายของยุนฮุยเธอในทันทีแต่แล้วเขาก็กลับคิดผิดเมื่อยุนฮุยผลักเขาออกพร้อมกับชวนเขาให้เข้าไปในกรงที่เสืออยู่ด้วยกัน นั่นทำให้เทรนเนอร์หนุ่มที่เห็นแบบนั้นกลับไม่กล้าเข้าไปแต่ยุนฮุยเธอไม่กลัวเพราะเธออยากจะเข้าไปเจอกับมันตัวเป็นๆคิดอะไรอยู่วะเธอคิดว่ามันก็ไม่ต่างกับแมวตัวใหญ่ที่อยู่ในร่างเสือหรือมีลายที่เหมือนกับเสือเพียงเท่านั้น แต่เธอกลับคิดผิดเมื่อเนื้อก้อนใหญ่ที่ติงโยนไว้กลับส่งกลิ่นหอมไปถึงจมูกเสือจนทำให้มันคิดว่ายุนฮุยจะเข้ามายุ่งกับอาหารของมันและเข้าทำร้ายเธอจนทำให้เธอจบชีวิตในตอนนั้นด้วยความเจ็บปวด หลังจากวันนั้นติงก็ได้กลับเข้ามาที่นี่ทุกวัน เขาคอยเฝ้ามองภาพของยุนฮุยที่ยืนร้องไห้อยู่ในนั้นแต่มันก็เป็นแค่เพียงภาพที่เขาคิดไปเองเพราะสุดท้ายยุนฮุยก็ได้จากเขาไปแล้วเหลือเพียงแต่เจ้าเสือที่เขาได้มองมันเป็นเธอเท่านั้นพร้อมกับคอยบอกกับเธอตรงนั้นทุกๆวันว่าฉันนั้นดูแลเธอดีที่สุดไม่เหมือนใครอีกแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังที่มีชื่อว่า bigcat ดูจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังสั้นเรื่องนี้ถ้าเพื่อนๆเจอแบบติงเพื่อนๆจะเลือกแก้แค้นแบบที่ติงทำหรือไม่อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดกันหน่อยนะครับยังไงก็จะรออ่านทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาอย่างแน่นอน ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ